สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้าๆนะครับ ในวงการนักตกปลาทุกคนนะครับเนอะ เอาวันนี้พบกับผมแหมแล้วนะครับ สันต์ พายุ fishing นะครับวันนี้จะพาน้าๆมาตีหมายเดิมนะครับ มาซ้ำหมายเดิมนะครับ เพราะว่า แต่ว่ามาแล้วนะครับ ได้ยีซกไปหนึ่งตัวนะครับ ได้นวลจันทร์ไปหนึ่งตัวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นปลาเล็กปลาน้อยนะครับไปดูได้นะครับที่ อี พี ที่สองนะครับช่อง สันต์ พายุ fishing นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จะมาตก ชิงหลิวนะครับ ระยะ สี่ห้า นะครับ ตกแบบบาลานหนึ่งตะขอนะครับ แต่ว่าเอาสปิวมาตัวนะครับ มันปลาไปหวั่นไปอย่างกันหมดเนาะ ยุ่งยากเลยวันนี้ก็เลยตั้งใจลง ลงหลังเดียวนะครับ ส่วนอาหารที่จะใจวันนี้ก็คือ ไฮเกตนะครับ ไฮเกตธรรมดานะครับ ก็มียี่ห้ออยู่นะครับ แต่เขามาได้อย่างก็เปิ้ลเนาะเขา โฆษณาเปิ้ลนะ ที่เหลือก็เมยเขียว หมายธรรมชาติข้ามมาได้ครับ อันนี้ก็มาได้ก็เปิ้ลนะครับ โฆษณานะ แต่ผมคาดมาได้นะครับ ถ้าหมายธรรมชาติต้องใส่นะครับ เพราะว่า ปลายีซกนวลจันทร์ ประเภทปลาเก็ตนี่จะชอบนะครับ ใส่เห็นน้อยมันได้ใส่ต้องใส่หลายนะครับ ประมาณ หนึ่งส่วนสามนะครับใส่นะครับ มองให้มีกินนะหมอกหล่อมันมานะครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าหน้าพอหมายผมรอบนะครับ นี่นะครับหน้าหน้าครับ บรรยากาศหมาย ก็เหมาะอยู่นะครับมีบัวลอยเลยก็เป็นอุปสรรคครับก็ไหลมาอยู่ส่วนน้อยนะครับ ชื่อว่าห้วยแม่งามนะครับเนอะ เส้นมาตั้งแม่ข้าวต้มนะครับ จากดงมหาวันมานะครับ มันลัดหลายตีเนาะผมก็ไปใจคนในพื้นที่นะครับบ้องบ่ทุกนะครับ หัวชื่อบ้านอย่างน่าจะบ้านห้วยแม่งามนะคะ อ่ะวันนี้ มารุ่นด้วยกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาตกประมาณ สี่ห้าชั่วโมงนะครับเพราะว่าแต่คืนตัดคลิปหมดคืนนะครับ ตั้งแต่ตีสองถึงตีห้านะครับเพื่อให้หน้าๆได้ชมคลิปกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้รับไม่ได้นอนนะครับเนอะ นี่ก็นี่ก็คือ อี พี ที่ สามนะครับเนอะฟังหน้าๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเนอะ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เขาจะลงเบ็ดกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆที่กดไลค์กดแชร์ คลิปของผมนะครับที่กดติดตามคลิปของผมนะครับ ผมขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ว่าปลาใหญ่จะเข้ากอนะครับ แต่ว่าได้ไปละสองตัวนะครับมาลุ้นวันนี้ว่า ตัวใหญ่จะเข้าผมกอ แต่มันมี ตอนนี้ครับ อุปสรรคคือมันมีคนใส่ แหน่งนะครับหรือตะข่ายอยู่ด้านบนนะครับมาหัววันนี้ป่าจะเข้ากอนะครับ เอามาลุ้นด้วยกันนะครับเนาะ อีกอย่างก็ซ้ำบอกเมียไว้แล้วนะครับ มีพริกมีหอม เก็บผักไว้รอนะครับว่ามื้อจะเอาไปลาบนี่นะ พอได้ก็บ่ได้นะครับมาชมพร้อมๆกันครับ บอกเมียเก็บผักไว้รอล่ะ ป่ายังมาได้เดียว มาแล้วประมาณตัวแรก ปลาแก้มช้ำนะครับ ประมาณเอาไว้ก่อนเนาะ ครับปลาแก้มช้ำครับ ปลาแก้มช้ำ วันนี้มารุ่นนะครับจะได้ตัวใหญ่พอ มาแล้วครับ มาเห็นตัวแล้ว โอ้โอ้โอ้ ได้อยู่ครับ นะครับ ปลาแก้มช้ำครับ ตกน้ำ ลดนะครับ ตอกน้ำขนาดนักนะครับมาติด เป็นปลาน้อย ตอกพยังดารา ขึ้นมาพยังตัวประกอบนี่ เอา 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 กินกลางอากาศเลยนะ มามาครับ ปลาแก้มช้ำครับ นักขนาดปลานี่ นะครับ นักขนาดปลานี่ เอาไว้ก่อนเนาะ มาแล้ว ปลาหางแดง ปลาแก้มช้ำเหมือนกันได้ โอ้ ปลาแก้มช้ำตัวนี้ใหญ่ใหญ่ขนาดครับ ตัวปลาหางแดงมันจะแก้มจ้ำอยู่แฮะ โอ้ยก็ม่อนกันเนาะบันเทิงครับนี่ กินตอนปิดกล้องพอดีนะครับปลาตะเพียน อ่า ปลาตะเพียนใสสวยๆ ครับนั่นนะครับ ปลาตะเพียนใสสวยๆ ปลาใหญ่เริ่มมาละปลาใหญ่เริ่มเข้าแล้วครับ ปลาตะเพียนใสสวยๆ ปลาใหญ่เริ่มมาแล้ว ได้ลาบแน่ครับพี่น้องวันนี้นะ อันมาบอกเมียเก็บผักไว้รอละ มีพริกมีหอมไว้เด้อนะไว้ลาบบึ้ดนะ อันเนี้ยครับตีม้าของสันต์ พายุนะครับ ป่ายังไม่ได้ไปจมเนี่ยบอกเมียเก็บผักไว้รอแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ตีม้าของคำว่าสันต์ พายุนะครับ โม่ไว้ก่อนนะครับ แม่ ก็ โอ้โอ้โอ้
Okay. Yeah.
ดูอยู่ก็ ตกเห็นละ เดี๋ยวมันเนาะปล่อยมันไปเนาะตัวน้อย หม้อกำเดียวบ่ได้อะหล่นว่ะ ไงเข้ากำเตอร์ นะครับ กินตอนปิดกล้องพอดีนะครับ ปลาไหนครับปลาไหนน้อย ปลาไหนน้อยครับดูปากปลาไหน ปลาไหนน้อยกินนะครับ พอดีกล้องปิดปิดพอดีนะครับจังหวะที่ผมปิดกล้องนะครับปลาไหนน้อย ถึงว่าปิดกล้องพอดีนะครับพอดีป่าน้อยเข้าเยอะครับ เลยมาอยากถ่ายนะครับ <coughs> เดี๋ยวมันจะไปตัด คลิปเหมือนนะครับเนาะถ้าถ่ายกับป่าน้อย ปลาไหนครับนั่นนะครับ ปลาไหนน้อย ปลาไหน นะครับ ปลาไหนเข้าแล้วครับต้นตัวมันใหญ่ครับ ปลาไหนปลาไหน แล้ว นี่ครับนั่นนะครับปลาไหนครับ ปลาไหนน้อย ดูปลาครับปลาไหน น้อย สุดท้ายตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ ตัวใหญ่นี่คือขนาดนั้น นี่ป่าใหญ่ที่มาเข้าเลยนะครับวันนี้ เขาใส่ดังแล้วบนห้าถ้าจะมามา ไอ้ติดตะไคร่นะครับที่ว่าป่าใหญ่มาให้เข้าเนี่ยนะ เดี๋ยวจะรอสักชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนถ้าว่าป่าใหญ่มาเข้าผมก็จะกลับแล้วครับ ฮ้อนขนาด <laughs> เดี๋ยวผมจะกลับอำเภอขุนตาลอยู่นะครับ นั่นนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สองโมงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัวกลับก่อนนะครับ วันนี้ป่าใหญ่บ่เข้าเลยนะครับมีแต่ป่าน้อยนะครับ แต่ป่าแก้มช้ำนะครับ ผลงานวันนี้นะครับ มีแต่ป่าแก้มช้ำนะครับ ป่าไหนสามตัวป่าตะเพียนนะครับที่เหลี่ยมป่าแก้มช้ำนะครับ อย่างน้อยก็มีผลงานให้หน้าๆได้ดูนะครับ คือว่า เรื่องราวนี่ก็ลาบป่าตะเพียนครับป่าแก้มช้ำนะครับ <laughs> โม่ไว้นัก ตัวใหญ่บะเข้าครับถ้าจะมีส่วนที่เขาใส่ดังอยู่นะครับ ก่อนที่จะขอตัวน้าหน้าครับนะครับก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณนะครับ น้าหน้าตีกดไลค์กดแชร์ให้นะครับตีกดติดตามให้นะครับ แล้วก็ขอ น้าหน้านะครับ จะไปลืมนะครับเนอะกดติดตามคลิปของผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วจะไปลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อน้าหน้าจะได้รับชมคลิปของผม อีกต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้านะครับเด้อ กับช่องสันต์ พายุ